รายการนี้เหมาะกับអ្នកមនុស្សមើអាយុគ្រប់ប្រាំបីថ្នាក់ឆ្នាំអាយុតិចជាងប្រាំបីថ្នាក់ឆ្នាំควรបានรับคำแนะนำโปรดប្រើវិចារណញ្ញាណក្នុងការรับชมសូមជួយ
สวัสดีแม่บองบองโอนดิ
ครับ สวัสดีแม่วังปูกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยบาทลำพองเนนนี่จัง
นี่แหละครับผม เสียงต้นฉบับ
พอประมาณ
มีแต่น้ำซุปบ่มีซุปบัก
สวัสดีครับผมบริการครับ
เพราะว่ามื้อนี้อาจจะได้รู้เพศเฮ้ย เอ้ยอีเลียเจมัวผมตื่นเต้น
คล้ายคล้าย
ว่า ผู้หญิง
แต่ว่า ผู้ชาย นั่งบ่
อ๋อ มาหนึ่ง เออ เออ ไก่ เขาสิได้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ห้องเขาเดือนที่สี่แล้วเราอยู่ไตรมาสสองจมูกอุ้ยทำจมูกเนี่ย ดีใจอ่ะดีใจแบบบอกว่าถึง
นี่ นี่ยินดียินดียินดี
เกียเจีย
ยินดียินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
สวัสดีครับผมพบกับรายการของพวกเราทางช่องลอด ออนเดอะร็อคอีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้นะครับผมก็ต่อเนื่องจากอ่า EP ที่แล้วนะครับก็มาอยู่ที่เก่าที่เดิมครับ หันไป ที่นี่หมอควรจะลง นะครับผมแล้วก็เพราะว่ามื้อนี้อาจจะได้รู้เพศเฮ้ย เอาละ มาลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้ว่าสิเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับผมเอา บางคนอาจจะสงสัยว่าตอนคำเตือนผู้ใดเป็นผู้เบาแน่ๆว่า <laughs> บางคนอาจจะสงสัยว่าเสียงผู้ใดเสียงคำเตือนสวัสดีแม่บองบองโอนดิ
ครับ สวัสดีแม่วังปูกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยบาทลำพองเนนนี่จัง សូមជួយ
นี่แหละครับผมเสียงต้นฉบับนะครับผมแล้วเขากลับมานำ สวัสดีครับผมเขาบริการครับ
Okay, are you ready? While I'm in there, you will tell them on the throne. Locking it just like that.
มึงเป็นอีหยังก็ว่า นะครับผม กี้เข้าไปจองคิวอยู่ข้างในแล้วนะครับผมให้เข้ามาเปิดรายการถ่านะครับเอ้าพี่น้องเป็นกำลังใจซอยพวกผมในเด้อว่าจะได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายโอ้ตื่นเต้นเอ้ากลับมึงว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผมว่าเป็นผู้หญิง ผู้หญิงแท้
กูบอกนะมึงแล้ว
เพราะว่า ผู้ชาย
เออนี่ยังสิจับมือ
เท่าไหร่ นั่นบ่ เท่าไหร่
เอา
หมอหนึ่ง
อ่ะหมอหนึ่ง
หมอหนึ่ง
อ๋อโอเค
เออ
หวานเจี๊ยบ คนละหมอเด้
เออ เป็นไง นี่ครับผู้สนับสนุนรายการของเราอย่างเป็นทางการเสื้อลอดออนเดอะร็อคครับลอกแบบเท่ๆเฮ็ดเองใส่เอง สิบสามแชมป์ครับ
นี่เล
นี่เลย
ย
บ๊ายบายกองเลยเลย เชื่อฉี่แล้วครับ เชียร์ บ่ได้พาไปกินหมูกระทะ
เนี่ย
แต่ว่าสิพาไปอยู่ครับเดี๋ยวเบิ่งหาหมอแล้วก่อนอันตราซาวด์ก่อน ไปเอา ไปไป
ถ่ายอะไร
สวัสดีพี่น้องกัน สวัสดีจ้าก่อนบอม เครียดพี่น้องว่า
ไม่ได้กินหมูกระทะ
ว่าไม่ได้ไปพาไปกินหมูกระทะเอ้ามื้อนี้แหละมื้อนี้แหละบ่ได้บ่ได้พาไปหลายมื้อยันว่าติดภารกิจออกรบนะครับผมหลายสังเวียนเกินนะครับ เอ้ามื้อนี้แหละ ไปใส่อีก
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครึ่ง
เออจืดๆอ่ะนี่นี่วัดให้มันนะ
อืม ตรงตรง
อุ้ยเจ็ดสิบเป๊ะเลย
น่าจะสิเปลี่ยนเลย
อุ๊ยกระทบกระเทือนกับมัน คลินิกสูติ
เอาจักเดียว
คลินิกสูติ
เอามึงถามผู้ใดนี่
คลินิกสูติ
เอาคือคือวางสันบ่ฮู้จักเร็ว
บุ้ง งูจากบอก คลินิกเขานี่อ๋อ
บ่ นี่เด้กี่เออ พ่อย่อนั่นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ผู้ใหญ่ เตรียมหมด ผู้ใหญ่บ้านขวัญชนก
เธอเธอว่าเขาสิได้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
มาขัดใจกูแท้เนาะบาด แต่สมมุติว่าเป็นผู้ชายเธอสิเอาชื่อหยัง
ยีราฟ
เดี๋ยวเห็นยีราฟบ่ เดี๋ยวเห็นตัวนี้บ่
ซื้อยีราฟ
ชื่อยีราฟมันเดี๋ยวเห็นนี่หยังก็สิว่านั่นบ่ว่าล่ะเสียงยีราฟอีหลีล่ะแต่เป็นผู้หญิงเด้
กอย่า
ชื่อกอย่า
มีด้วย
ไม่ได้ไม่ได้มองการไกลว่าอหย่างเลย
ก็ยังไม่รู้เพิ่งนิดเดียวเอง
เอาไม่ได้อันนี้คือห้องเข่าผ่านไตรมาสแรกมาแล้วครับตั้งการตั้งครรภ์นี้จะมีกี่ไตรมาสนะ สามไตรมาสตอนนี้ผ่านไตรมาสแรกมาแล้วหนึ่ง หนึ่งถึงสามเดือนคือไตรมาสที่ หนึ่ง สามเดือนไปหาหกเดือนคือไตรมาสที่สอง หกเดือนไปถึงเก้าเดือนคือไตรมาสที่สามตอนนี้ห้องเขาเดือนที่สี่แล้วกำลังอยู่ไตรมาสสองเด็กกำลังกำลังเจริญเติบโตกับมีมือมีอย่างทุกอย่างแล้วรอดูตื่นเต้นด้วยกันนะครับผมว่าสีใหญ่กันช่ำใดแล้ว แต่ว่ารู้รู้เพศมื้อนี้เล่นปะตอนนี้กี่สัปดาห์แล้ว สิบห้าไปหาสิบหกแล้วว่าไงวะแต่ว่าคันเป็นผู้ชายอาจสิรู้ อาจสิหูเลยเพราะว่ามันมี
ไงทำไง
มือของนี่ไง
แมนทำไง
<laughs> มันใหญ่มันใหญ่ นะครับคนเป็นผู้หญิงอาจจะดูยากนิดหน่อยนะครับผมกะ รอดูว่าเขาจะให้เราดูไหมเขาอาจจะเอามือปิดไว้ เพราะว่าเขานอนอยู่เด้เขาต้องเคลียร์อ่ะ สิเป็นยังไงรอติดตามครับ ไปกันเลย
หลงเลยเห็นไหม ต้องวิ่งอยู่นี่
สวัสดีครับ
แต่ว่าแต่ว่า วันนี้คือนอนมาแล้วใช่ไหมวันนั้นคือเป็นหมาเหงาเอาขึ้นเตียง
น้ำมัน วันนั้นเมื่อย
ขึ้นมาก่อน
เดี๋ยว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 ผมตื่นเต้นรอบนี้นะสิได้รู้ผลเลยป่ะครับนี่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง <laughs> ได้
จ๊ะเอ
นี่
๋
นี่แล้ว
เห็นไหมรอบนี้เป็นศีรษะนะเห็นไหมศีรษะหันหน้ามานี่ทำมือ หันหน้ามาทำมือเห็นไหมมือข้างนึงอยู่นี่มือข้างนึงอยู่นี่เนาะ ลำตัวกระดูกสันหลังเห็นไหม
ไม่ชัด
กระดูกสันหลังปกติเลยเรียงเป็นทางรถไฟเนาะอันนี้หัวใจเดี๋ยวให้ฟังเสียงหัวใจก่อนนะ โอเคหัวใจดี
อันนี้ท้องป่ะครับ
เออเก่งนะเนี่ยท้อง
ผม
ขาเห็นไหมเห็นขาลูกไหม
อ่า
ขาลูกขาเห็นไหมฝ่าเท้าถีบแม่ตรงนี้รู้สึกว่าดิ้นดุกดิกหรือยัง เออมันจะเหมือนปลาต่อเห็นไหมมีปลายเท้าอยู่นี่เห็นไหมปลายเท้าอยู่อุ้ยเหมือนผู้ชายเนาะ
เฮ้ย
นี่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 แหลมแหลมนี่เห็นไหม
อีหลี เอ้ยอีหลีใช่หมอผมตื่นเต้น
คล้ายๆให้เป็นผู้ชายโอ๊ย
เอ้ย
เออก็เหมือนก็เหมือนอยู่เดียวล่ะนั่นเห็นไหมแหลมแหลมเนาะ
นั่นน่ะ เอาเอา
นั่นแหลมแหลมตรงกลางเออใช่อยู่หรอกใช่อยู่หรอกน่าจะผู้ชายเนาะแหลมแหลมเนาะ
เอา เอา
เห็นยัง เห็นยัง
นี่ไงเดี๋ยวพี่น้องนี่
มันใช่ไหม
มันแม่นมันมาตรฐานอยู่แล้วผมบอกไง
ไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ เออก็ชัดอยู่นะ
ผมพอใจพี่น้อง
ก็ชัดอยู่นะน่าจะผู้ชายแหละ ไม่เล็กนะคะ
ผมไม่เล็กนะครับ ผมบอกแล้วคุณหมอ
น้ำหนักวันนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม
ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้ากรัม
ขีดนิดนึงขีดนิดนึงขีดขีด
อ๋อ
ขีดหน่อยหน่อยขีดหน่อยหน่อยนี่เห็นไหมรอยแหงนหน้าอยู่ นี่อันนี้ศีรษะเนาะเห็นสันจมูกเนาะเห็นไหมกระดูก
ครับผมโอ้ดังดุงพร้อม
กระดูกสันหลังอันนี้แขนเล
เอ้ย
็ กๆนี่มือเห็นไหมมือเห็นไหมข้อศอกยกขึ้นอันนี้กระดูกนิ้วมือ
เฮ้ย
เนาะนี่จับหน้าผากตัวเองอันนี้ลำตัวอันนี้ขาเห็นไหมยกเข่าขึ้นมา
เฮ้ย ครับ
ถีบนี่สายสะดือนะนี่อันนี้สายสะดือ เนาะ
ผมดีใจ <laughs>
ผมเป็นผู้ชายนะคะ
ผมเป็นผู้ชายนะครับ
ไม่เล็กนะคะ
ผมว่าสิทวงคุณหมออยู่ว่าแม่นบ่นั่น แม่นอีหลี
ทวงว่าใช่ใช่ไหมใช่ใช่ติ่งจูไหมบอก
แม่นครับ <laughs> แม่นครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนั้นใช่ติ่งจูหรือเปล่า ทำไมลูกไม่ให้ทานแล้วล่ะ
ตื่นเต้นพี่น้อง เป็นกำลังใจพวกเรานะครับ เฮ้ย เห็นหน้าแล้ว
น้อยนึงแต่ลกบัง นี่เห็นเห็นจมูกนิดนึงนะนี่
จมูก อู้สันจมูกไหม
ทำไมดูออกเก่งจัง
เออคือนี่ไง
เออเออเออจริงๆนางนางนางพูดจริงนางนางไม่มั่วนางไม่มั่วนางพูดจริงแต่พี่งงว่าทำไมนางดูออก
มันก็ไม่เห็นเป็นคนอยู่เนาะ <laughs> อ๋อจบศิลปะดินี่
อัลตราซาวด์กับศิลปะมันคือเรื่องเดียวกัน
แมน คือเรื่องเดียวกัน
โอเค
ในผมขอดูยืนยันว่าเป็นผู้ชายอยู่นะครับคุณหมอครับ
ยืนยันว่าเป็นผู้ชาย มันคือเห็นแล้วล่ะ
<laughs> ปิดมาลูก
หนูขัดตมาดแล้วค่ะ หนูขัดตมาดแล้วค่ะนี่ไงคะ ขาสองข้างหนูขัดตมาดแล้วครับ
<laughs> ปิดแล้ว
หนูขัดตมาดแล้วครับนี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้แหละแต่ว่าแต่ว่าหนูขัดตมาดแล้ว
รูปในในในรูปนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่ะดูรูปนี้ก็ได้อ่ะอยากได้ภาพ แต่รูปนี้ชัดแจ๋วแหววว่าเป็นผู้สูง
<laughs> เด่นกันหมูเลยพี่น้องนั่น
บอกค่ะแสดงที่ทางสูง เออแต่ว่าเป็นสูงจริงนั่นแหละอะ
<laughs> เย้
เดี๋ยวอ่ะปิ้นเดี๋ยวปิ้นจูให้เดี๋ยวนะ
โอ้โห ปิ่นออกมาเบิ่งเลยครับ วัดขนาดจูได้ไหมครับคุณหมอ
ไม่ได้ อย่าแกล้งลูก
<laughs> ว้าวมาแล้ว ว้าคือจุ๋ยเหลียบ มาตรฐานของเขาล่ะ ดีใจอ่ะ ผมตื่นเต้น หาคิดซื้อไปก่อน
อย่าพึ่งเผื่อมันไม่ใช่จู
จู <laughs> จังเลยกันจู วันที่เท่าไหร่นะครับรอบต่อไป
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดมิถุนา
ยี่สิบเจ็ดมิถุนาคราวหน้าเอาไทยมาด้วยเนาะ
นี่ใส่ชุดสวยอยู่วันนี้สวยอยู่
ที่จะไปงานเลี้ยง ได้ ผู้ชายดีใจด้วยดีใจด้วย
พี่พี่พี่มาอันนี้ค่ะพี่มารอ มาจ่ายเงิน
อ๋อมาใช่ เฮ้ยดีใจกับผมนะผมได้ลูกชาย
ค่ะดีใจด้วย
ผมได้ลูกชายดีใจกับผมเนี่ยขอบคุณครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเอาใบเอาใบเอาใบนั้นมาเอาใบนั้นมาให้มันเบิ่ง
เอาไป
เอาใบอันนั้นมาให้มันดูใบ
ก็นั่งก่อนไหม
ไม่ใบอุลตราซาวด์ เอาเพศยังเอา
โอ้หำขึ้นไงเถอะ
นะ มันเสียเลยเนี่ย เอาเห็นเอาหำวิบังเดเอานั่นมันเด่นกว่ามูเลยเลย เนอะ ป้าดน้ำหนักน้ำหนักแค่ขีด ของเด็กน้อยบอก น้ำหนักแค่ขีดเดียวครับแม่นน้ำหนักขีดเดียวแต่ว่าหำกินไปแล้วโอ้โห ใหญ่เลยนะ ว้าวลูกชายครับ
เจอปะ
ไม่ได้ตัวเล็กๆก็เจอ ไป หวานเจี๊ยบ ผมได้ลูกชาย พี่น้องผมได้ลูกชายดีใจเนาะ นี่นี่
นี่
ดีใจอ่ะดีใจแบบบอกว่าถึง
หำเครื่องขีด
นี่ครับน้ำหนักหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมหำก็กินไปแล้วเท่าไหร่เอากินไปแล้วยี่สิบห้านี่ ขอบคุณเหมือนเดิมครับ คลินิกคุณหมอขวัญชนก ครับผมเอาเดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปไปบอกซุ่มนั้นนะซุ่มเดอะซูกับเดมอนข้าว แล้วพี่น้องไปไปกัน
ไปกันเลย
เดอะซูก
โอ้ไก่ตีเดี๋ยวนี้นะ
ฮะ
ไก่ตี
เบื้องเดี๋ยวเป็นไก่ตี
เนี่ยมีเดือยมีเดือยมีเดือย มีเดือยมีเดือย
เดือยไงวังว่า
ไอ้ หมู
บ่แม่นเดือยตัวเด้อพี่น้องเดือยแท้ดิเดือยแท้ดินี่
ไก่แถ่ได้นั่น เดือยแถ่ได้นั่น
แม่น
ไก่ตี
ไก่ตี
พอประมาณ
หลังจากนั้นเขาก็มาฉลองโอ้สันดังนี่คือคือของใครของลูกเลยเนาะ
ไอซิลิโคน
<laughs> ใช้สันดังลูกเอาเอาสันดังลูกมาเบิ่งเนี่ย เออเพิ่นนี่ มากินเนื้อย่างครับว้าว ว้าวอันนี้ชุด เห็ดกับทะเลอันชุดหมู สรุปบักเดซูกับบักเดมอนเข้าไปใส่เรียบร้อย เกมเสียชีวิต หาอดมึง นี่จะยั่วครับจะยั่ว อันนี้ก็จะเป็นหม้อชาบู ดำดำ
ขายเก่งไม่ไหว
ยูทูบเบอร์เนาะยูทูบเบอร์มาหนาไม่ไฟแรง <laughs> กล้อง <laughs> กล้องก็บ่มีเงินซื้อได้ใส่มอเตอร์ไซค์ <laughs> เอาพี่น้อง เออบอกสูตรอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นหยังลูกคือให้เบิ้งเดี๋ยวจะให้กี้อธิบายกี้เป็นคนเห็ด สูตรบอกสูตร บอกก็ อธิบาย เธอเป็นคนทำเธอต้องเป็นคนอธิบาย ก็นี่ไปตรวจที่ไหน
ก็บอกก่อนว่าจะไปตรวจ
บอกเพื่อนก่อนนะครับลูกท้องบอกเพื่อน
บอกใคร
บอกลูก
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 แม่นบอกว่า
ว่าว่าจะไปตรวจให้เจอ
จะไปตรวจให้เห็นเพศเด้อ
ให้เห็นให้เห็นเพศให้เห็นหน้า
อืม
แล้วก็กินช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลต
กินไอติม
แม่น ลูกยังอยู่ตื่นโตนะครับผมกะที่เขาจัดซื้อล่ะ
เพราะว่ารอบที่แล้วกินหมูกระทะไปแล้วก็ไม่เจออะไรเลย
หลับ หลับ หลับเชี่ยกับพดินแต่ว่ารอบนี้นะครับกะสูตรเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เขาเห็ดนะครับผมกะเป็น กะบอกเพิ่นก่อนตอนนี้ไปตรวจกันลูกบอกเพิ่นว่าให้เห็นนั่นเห็นนี่เด้อแล้วก็ แล้วก็กินช็อกโกแลตไปนำครับผมใส่สูตรนี้ครับสิบห้าวิกับสิบหกวิ เห็นเลย <laughs> ไป
แต่เห็นมันว่างกูก็เลยเอาของอบตไปวาง
ไม่โหลกตับวะ
มึงได้เลยโรคตับ
ยังวะ
ยัง
เป็นฝี
บักเว้น
เป็นฝี
บ่ละ
ยังอันตราซาวด์บ่นี่
เอออันตะเศร้า
อย่าว่า
เออเพศหยังเอาให้ไทยเอา
อู้อย่าว่าเลยเว้ย ใช่อันนี้นะ
เออ
เนี่ย
ว่าเออว่าเพศหยังเอา
แม่งคุยยาวกว่าลำตัวอีก โอ้ได้พอมันตัวนี้
เออ
โอ้ลูกชายบ่เพียน
ลูกชายตัวเพี้ยน
นี่
เออ
นี่ยินดียินดียินดี
เสียเสีย
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
บ่ผิดหวังกูบอกแล้วบ่มีหยัง บ่แม่นนะสะท้อนแสง
บ่สอดปะ
ลอกได้ลอกได้
อันนี้รู้เพศแล้วบ่
โคตร โคตรใหญ่อ่ะอุลตราซาวด์มันเห็นเนาะ
อืมอันนี้มันค่อยละเสียทุกอย่างเลยเข้าไปมันก็ใหญ่กันจ้ะ มันก็ใหญ่แต่เฮ้ย โอ้มันเป็นจังซี่เท่านี้
เออเป็นสิแหละอันนี้อันนี้ขาอันนี้ขาอันนี้ลำตัวนี่แต่ว่าตอนพลิกมาแล้วมัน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 เลยเห็นพอดี
โอ้อันนี้คือข้างในบ่ อ๋อมันไม่จู
อืม เนี่ย
แม่มหำโคตรใหญ่
<laughs> พูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่า
หำใหญ่มาก
โอ้คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อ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 เอ้ย
คุณพ่อคุณพ่อ กำลังหัดกำลังหัด สุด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 
สุดยอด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 หมูกูมันเกิดจังสี่แหละเสือมันแรง
อืม
แมนออกมาเป็นผู้หญิงซะแล้วเนาะย่อง มีหัวข้างหลอด ผู้ชายผู้ชายอยู่บ่ครับ
อีออฟฟิศตัวเนี่ย
อียังได้อีนะ เอาเบิ้งยังไงเป็นอี
ลูกชายมันก็มีหีป่ะ
เบิ้งยังไงเป็นอีนี่
ไหนมันมาแม่นหามดอกมันเป็นหีมันแล้วก็
เอ้ยโกโดอยู่นี่หีบ่เนี่ย
ย่องมันเขา ขามันหรือเปล่ามันนอนจีอยู่เสีย
นี่นี่เจ้าเบิ่งอันดี
โอ้ย
โอ้ยคนอ่านดีใจน้ำคักที่แต่ในสีใดวะโน่ตัวมาอยากมีเขาบอก
อืมผมซักว่าวซุมือ ปะเบียวก็ไปขี่ในห้องน้ำหน้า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  เต็ม
หนีแล้วดิ
อย่างนี้แล้ว
ก่อนสิมานี่บอกกับมันกูมือเลย
นะ
อีออฟฟิศมาแท้อีออฟฟิศมาแท้
บอกกว่าหูมือว่ากูได้ลูกสาวแท้
ขอขอหลอดอู้
เดี๋ยวยังไงเพื่อนผมก็ได้ลูกชาย
หลอดถ้าจะ
อืม
เป็นอย่าง
ผมรู้สึกได้
เออ
ผมทักสุรศักดิ์ตั้งแต่ประมาณตั้งแต่ไทยแค่บ้านภาคแรกว่า
เออ
อีกบ่โดนอีกสองปีเจ้าจะได้ลูกสาว
เออ
เออได้ลูกชาย
หนึ่งสาว อันนี้มันอาจจะเป็นขาที่โผล่มาแล้วมันผิดพลาดโอ้ยดีใจน้ำดีใจน้ำสิได้อุ้มแล้วเอามาเนี่ยละสิเลี้ยงคือเจ้า
บ่
เอา
มันมันสิติดเหล่า
เอาเข้ามาให้คนกี่เหล่าปะนั่นเว้ย
เดี๋ยวได้ให้ผู้บริหารเขาเบิ่งก่อนนี่
ชื่อ ชื่อนี่ไปไปดัดเพี้ยน
ฮะ
ซื้ออะไรยัง
ชื่อหัวหารไปไป
มันเป็นหมา
ใครเป็นโรคปอดเลย
จะมันมีแต่เนี้ยเปลี่ยนเนาะลูกข่อยนี่
ใครเอ็กซเรย์ปอดมาให้
ฮะ
ใครเอ็กซเรย์ปอดมา
บ่บ่แม่นเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์คันครับ
อ๋อเอ็กซเรย์อ๋อได้ลูกตัวนี่
เอา
ว้าว
เพจนี่นี่เพจนี่นี่อันนี้เอา
ว้าว
อันนี้เอาเพจมาให้เบิ่งเลย
ลอดจูเนียร์ ไอเด็ดๆนี่คือกับปั้น
เพราะอันนี้ขาอันนี้ขา
อ๋อดีค่ะ
นี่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 จะดื้อยังได้อีพอ
สะดือ ว่า
โอ้ไอ้นี่บ่
แม่น
โอ้ไม่ธรรมดาตัวนี้
อืม
ป้า
เหมือนเหมือนพ่อตัวนี้
ด
เฮ้ย
ไงวะนี่ไงวะนี่ไงวะ
เอาแต่ขนาดคุณหมอผมไม่เล็กนะครับคุณหมอมา
เอ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยพ่อกดแล้วพ่อกดแล้วสุดยอดสุดยอดได้ลอดจูเนียร์
คุณพ่อมึงใหม่
ฮะ
จีเป็นเชยวะ
บ่แม่นผัวมึงเบน บอกแน่ว่าบ่เพื่อนผัวเลยบ่เพื่อนผัวผัวก็ไปเหตุการณ์บาดเดียวมันดอก
ไม่ได้ไหมไม่ได้ไหม
อุ้ยมันเป็นนอนอยู่น้ำลงสีนอนอยู่น้ำ ว่าว่าว่าเป็นมอไซค์ที่หูเนาะ
ปัจจุบันลูกผมดงออกมาปุ๊บคำแรกบอกฮัลโหล
เออ บ่เนี่ยเด้อมึง เพราะ กูสงสัยอยู่เพราะว่าดังมันคม กูว่าฝรั่งบ่วะ เออได้ดังแม่เพื่อนเนาะ
ฮัลโหล
คำแรกนะแดด
เราแวะเราแวะกันเราแวะกันเองซะแล้ว
เออระแวงกันเองซะแล้วเพราะว่าทุกมื้อนี้เมาจำหยังบ่ค่อยได้บ่ว่าไผกับไผดอก
นานานาแบบฝรั่งมานะ ฝรั่งมานะ
สิบอกโน่เหรอวะ
ผมไม่ผมไม่บอกมาหัวหยองนะ
จำจำ
ออกมาออกเดี๋ยวนะออกมาหัวย้อนกันหนึ่งอย่างถ้าฟันหน้าหักนี่ใช่เลย
บุรีบ่
ไม่ไม่บูลลี่แต่ว่าพูดถึงว่าลักษณะมันเหมือนกันลักษณะ
เออต้อง
หัวหยองออกมาอย่างปัญหา
ชัวร์
หัวยองแล้วว่าอย่างฟันห่างแล้วใช่เลยเนาะ เออ
ครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวานเจี๊ยบ
ครับผมสำหรับ บักยีราฟ
บ่แม่น
ไม่ได้ซื้อยีราฟอ่ะ
บ่ จะหาซื้อใส่ก่อน นะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมถามว่าเป็นยังไงแน่รู้สึกยังไงแน่
รู้สึกอะไรนะครับ
รู้สึกความรู้สึก มันบอกว่าถึงเพราะว่ามันเป็นอย่างที่ผม ใฝ่ฝัน แล้วมันโคตรดีใจเลย ในเมื่อฝันมันเป็นจริง โอ้ว่าถึงเพราะว่า อยากได้อยู่แล้ว อยากได้ ลูกชายอยู่แล้ว
สมหวังแล้ว
สมหวัง ขั้นตอนต่อไป หาซื้อ
หาซื้อ ซื้อก่อน
เอาพี่น้อง สำหรับคนที่เบิ่ง อี พี นี้แล้ว ซอยผมตั้งซื้อนะ
หมดทองคำ
คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี่แหละ นะครับผมกระซอยผมตั้งซื้อแน่ คอมเมนต์ใต้คลิปผมจะหาซื้อ ที่มันถือใจผู้ใดตั้งซื้อได้ถือใจมีรางวัลแต่บ่บอกว่าเป็นอย่างแล้วก็สิส่วนมาผูกแขนหลานยุคไกลก็สิส่งค่ารถค่าเครื่องบินมาผูกแขนมารับประทานอาหารร่วมกัน ซ้ำเอาว่ามาเล่นน้ำกันพี่น้อง อืมนะครับผมกะไม่กินข้าวกินน้ำแขนหลานนะครับผมกะซอยผมตั้งชื่อในเด้อครับเด้อนะครับชื่อใดถือใจมีรางวัลแน่นอนนะครับ กะสำหรับ อี พี นี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วกะฝากพี่ฝากน้องนะครับผมรับชมรับเชียร์และเป็นกำลังใจให้พวกเขา นำในเด้อ นะครับผม
ฝาก อ่ะก็ฝากหลานไส้ ผมด้วยครับ <laughs>
ส้มโจย
หลานไส้
นะครับผมคนที่ดูคลิปแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเขาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
ยังกระดิ่งกดกระดิ่งนะ
เออกดลงเลยกระดิ่ง
ตรงไหนตรงไหน
นัดกันก่อนเจ๊
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่มองนี่ละ นะครับผมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนได้เร็วกว่าใครนะครับผมกะฝากสนับสนุนช่องลอดอเดอะร็อกน้ำนะครับจะครบหนึ่งล้าน subscriber โอ้แม่นอีกสามแสน
อีกสามแสนครับ
กลัว
นะครับเป็นกำลังใจพวกเขาน้ำนะครับผมพวกเขาจะเอาโล่ทองมาสู่ค่ายพวกเขา <laughs> ช่องทางช่องลอดอเดอะร็อกแล้วก็ฝากอ่า ฝากติดตามคนที่อ่าชอบอ่าการพัฒนาไก่ชนนะครับผม คนที่ชอบดูไก่ชนการเลี้ยงไก่การพัฒนาความรู้ทั้งได้สาระและไร้สาระนะครับผมมีเพจมีเพจเป็น เพจของพวกเฮาเองนะครับผมชื่อเพจว่าแสนโสภาฟาร์มแสนโสภานี่คืออย่างแสนนี่ได้มาจากแสนยบุตรโสภากับความสวยงามนามสกุลผมแสนยบุตรโสภากับความสวยงามฟาร์มกับเป็นฟาร์มเฮา นะครับผมกะ ฝากกดติดตามนี่นี่นะอยู่ในอยู่นี่ละนี่นี่นี่แสนโสภาฟาร์มนี่
ใส่ไหนก็ใส่ได้โบสเด้ออยู่นี่แหละ สี่แล้วนี่
แสนโสภาฟาร์มของพวกเขานำแล้วก็เพจ Facebook ลอดเดอะร็อคเป็นอ่าทุกข่าวสารอืมที่อยู่ในหันทุกการความเคลื่อนไหวเอาพี่น้องบ่หลายใหญ่ห้าง นะครับผมกะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังทุกยอดแชร์ยอดไลค์ยอดกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ฝากน้ำโคกกับเอ่อน้ำตาลสดให้แน่เด้อสองขวด
ชุ่มวัยรุ่น
น้ำแข็งยี่สิบบาท
น้ำแข็งยี่สิบบาท
น้ำแข็งใส่หลายแน่ เอา
เอา
ปิด
Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the throne. Locking it just like that.